MotoGP สุดยอดอีเวนต์มอเตอร์สปอร์ตระดับพรีเมียม เตรียมระเบิดศึกพรีซีซั่นและสนามเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทย ในเดือนกุมภาพันธ์ศกหน้า แฟนความเร็ววอร์มนิ้วให้พร้อมกดจองบัตรให้ทัน การกีฬาแห่งประเทศไทย เตรียมแถลง เปิดจำหน่ายบัตรชมการแข่งขันในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย ชี้ความนิยมพุ่งสูง กระแสเชียร์นักบิดไทย กระหึ่มทุบทุกสถิติความนิยมเต็มทุกที่นั่งทุกสแตนแน่นอนรัฐบาลไทย นำโดยกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย หน่วยงานภาครัฐ เอกชน เตรียมจัดแถลงข่าว การจัดการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตที่ยิ่งใหญ่ของโลก MotoGP ภายใต้ชื่อรายการ พี ที Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบห้า หรือ พี ที Grand Prix of Thailand พร้อมเปิดจำหน่ายบัตรอย่างเป็นทางการวันพฤหัสบดีที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการแข่งขันรายการนี้จะระเบิดศึกในประเทศไทยเป็นสนามที่ หนึ่ง เปิดฤดูกาลระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่านับเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้รับบทบาทสำคัญในการเป็นสนามทดสอบเปิดฤดูกาล MotoGP ประจำปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากได้ประกาศศักดาและศักยภาพฝีมือการรังสรรค์บิ๊กอีเวนต์กีฬาระดับนานาชาตินี้ ด้วยไทยพาวเวอร์ที่ทรงพลัง สอดประสานกีฬาและศิลปะวัฒนธรรม การท่องเที่ยว เชื่อมต่อกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างลงตัวในทุกมิติ จากความร่วมแรงรวมใจของทุกภาคส่วน ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ตั้งแต่จัดการแข่งขันครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบแปด คว้ารางวัลการจัดการแข่งขันที่ดีที่สุดของปีไปครอง ยอดผู้ชมตลอด สาม วันทะลุ สองแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบห้า คน และในปี สองพันสิบเก้า ประเทศไทยมีสถิติผู้ชมตลอดทั้งงานที่ สองแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบห้า คน ถือเป็นสนามที่มียอดผู้ชมสูงที่สุดของ MotoGP ทุกสนามในปีนั้น โดยตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา สนามประเทศไทยถือว่าได้รับการยอมรับและประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่สนามหนึ่งของโลก การจัดศึกพรีซีซั่น MotoGP รวมถึงเปิดฤดูกาลสนามแรกที่ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ จะเป็นที่จับตาและได้รับความสนใจอย่างสูงสุดของแฟนความเร็วจากทั่วทุกมุมของโลกก็ว่าได้ ทั้งจากคุณลักษณ์พิเศษ เสน่ห์ของการเป็นสนามที่หนึ่งของฤดูกาล การจัดทดสอบก่อนแข่งขัน เฝ้าติดตามเชียร์นักบิดที่ชื่นชอบในรถคันใหม่ เทคโนโลยีใหม่ หรือแม้แต่ทีมใหม่รวมถึงการก้าวสู่รุ่นพรีเมียร์คลาสครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของนักบิดไทย ก้องสมเกียรติจันทรา จะสร้างกระแสความนิยม ความภาคภูมิใจของคนไทย รวมทั้งแฟนความเร็วทั่วโลกที่คอยติดตามอย่างมาก ทั้งนี้ดอน่าสปอร์ต เจ้าของลิขสิทธิ์ MotoGP ยังมีแผนที่จะจัดงานเปิดตัว MotoGP ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงเทพ ประเทศไทย โดยจะเป็นการแถลงข่าวโหมโรงเปิดตัวนักแข่ง ทีมแข่ง รถแข่งในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นต่อด้วยศึก Pre-Season Test หรือการทดสอบก่อนเปิดสนามในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต และวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันแข่งขันสนามประเทศไทยสำหรับช่องทางการเปิดจำหน่ายบัตร MotoGP สองพันยี่สิบห้า ได้แก่เคาน์เตอร์เซอร์วิส All Ticket ในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ All Ticket เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ เก้า มกราคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์ ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู อาร์ เอ็น